เลยใส่ได้ทั้งผู้ชาย
ลุ้นรางวัลนะฮะทองคำนะฮะจาก
ให้กับ FC ที่สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ลีอาริโปร
ลีอา นะ รีอาริโปรนะครับ
มา
แทมแทมแทม
ฮะ
รางวัลนี้เป็นของ FC นะฮะ
อ้าว พี่ๆยูทูบเบอร์เชียร์ให้ FC ที่อยู่ในช่องตัวเอง
ที่สั่งซื้อลีอา ริโปรมานะฮะ
เอามา
FC ชื่อชัยชาแนล
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยไม่ใช่
เอาถ้าผมตกใจเลยนึกว่าพี่ชัยไปอยู่ในช่องนั้นด้วย
ลุ้นทองคำลุ้นทองคำนะฮะลุ้นทองคำให้ FC ที่สั่งซื้อ
คุณสาครพรไพรัตน์นะครับ
อยู่ไหมอยู่ช่องไหนคุณสาครอยู่ช่องไหนกดหนึ่งให้หน่อยโอ้ยอยู่ช่องสามบาน
อยู่ช่องไหน อยู่ช่องสาวปานนะฮะ
อยู่ช่องสามบาน
คุณสาครอยู่ช่องสาวปานได้รับแหวนทองคำนะครับ
นะครับ แหวนนะครับแหวนทองคำหนักครึ่งสลึงนะครับมีใบรับประกันเด้อนะครับ นะฮะ ผู้โชคดีท่านแรกนะครับที่ได้รับรางวัลนะฮะทองคำหนักครึ่งสลึงนะเป็นแหวนเนาะเป็นทองรูปพรรณนะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
วันนี้ยูทูบเบอร์มาทั้งหมด55ช่องนะครับมาร่วมกิจกรรมจาก
ให้ใครต่อ
รีอานะฮะผลิตภัณฑ์ใหม่คือลิปโปรบำรุงตับนะครับผม
ของพี่อนุวัฒน์ มีคุณFC ผู้ใหญ่ใจดีนะครับมอบผลิตภัณฑ์เนาะขอบพระคุณมากๆ
ครับ เซต 3
โปร 3 แถม 1 2 ชุดเลยโอ้แสดงว่ามี
แล้วก็เห็นเมื่อกี้ให้มอบแม่ออฟด้วย
ครับน้องแม่ออฟด้วยนะครับ2
นะครับ 2 กล่อง
กล่องขอบพระคุณมากๆนะฮะ
ครับ FC ชื่ออะไรนะบอก คุณธัญรัตน์บอก กัญญรัตน์นะครับ
ก
อยากได้อะไรต่อครับอยากได้อะไรต่อ
ระเป๋ายังว่าง กระเป๋ายังว่าง มา ยูทูบเบอร์ จำเป็นต้องใช้กระเป๋ายังว่างนะครับรบกวนลุงจกให้
ครับ ครับ
เอาไม่เอาใจชาแนลนะลุง
เอ้า ครับไม่เอาชัยชาแนลนะเสืออยากได้ไหมเสือ
เสื
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อก็ไม่เอา
เสือพอแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
พอแล้ว
กลับบ้านแล้ว
ผมพี่เสือยกตั้งแต่รางวัลแรกจนถึงตอนนี้ยังไม่เจอชื่อเลย นะครับ เป็น
จะอาร์ตชาแนล
อะไรนะฮะ ลงด้วยกกอยแล้วเหรอ
โอ้จ่าอาร์ตไปอยู่นู่นโอ้ โอ้เพื่อนหมานกระเป๋าได้นี่นะ
โอ้ โอ้โอ้
ช่องนี้ผมเคยให้กระเป๋าเขาใบหนึ่งเกือบ 8,000 บาท
นี่
นะครับ
เสร็จแล้วเขาใช้อะไรลุง
แต่ผมเชื่อว่าเขาจะสละสิทธิ์นะ
ครับ
เขาจะสละสิทธิ์หรือเปล่าไม่รู้นะ กำลังทำใจอยู่
ครับ
ครับ
ไทยบ้านนอกเด้อ รับกระเป๋าใบสะพายเพิ่มอีก1 ใบ
อ่ะสละเห็นไหมครับเสือสละสิทธิ์มอบให้ท่านอื่นครับ
นี่ ด้วยความมีน้ำใจขอบพระคุณมากๆนะครับขอบพระคุณมากๆครับ
โอ้ไทยบ้านนอกสละสิทธิ์นะฮะ
ใบนี้ก็สุดยอดแล้วนะ
ขอบคุณมากๆเลยนะฮะอภิเสือลุ้นต่อนะฮะ ไทยบ้านนอกสละสิทธิ์กระเป๋านะครับ
ไม่เหมือนลุงจิมนะรับแล้วรับอีกลุงจิมนะครับ
เชิญจกและส่งต่อนะครับ เอา
ว่าจะคิวกิน
ตะคริวกิน
ตายผมบอกเลยว่าแก่แล้ว
โอ้นะฮะขอชื่นชมน้ำใจไทยมันนอกเด้อนะฮะสละสิทธิ์เนาะนะครับน่ารักมากๆเลยนะฮะ
ก็ขอบคุณทางลีอานะครับ แล้วก็ทางคุณลุง
เพราะว่าได้อยู่แล้วใช้อยู่
กระเป๋านะครับ ก็ทางคุณลุงเพิ่นได้มอบ ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ใบนี้กระเป๋ายี่ห้ออะไรเนี่ย
อ่านบ่ออก
คอสก่อนคอสนิวยอร์กนะครับใบนี้8,000 กว่าบาทผมมอบให้ลุงไทยบ้านนอกนะครับ
ครับผม
ลุงไทยบ้านนอกก็มอบกระเป๋าใบนี้นะครับ ให้กับ YouTube ที่เป็นนะครับ ขอบคุณไทยบ้านนอกนะครับเสียสละนะครับ ก็ให้เสียสละอย่างนี้ตลอดไปนะครับ จับได้ทองก็เสียสละด้วยนะครับ
ที่สละกระเป๋าเพราะว่าจะเอาเคสจะเอาไว้เอาทอง
แต่ไม่ได้หรอกพี่ลาวัน
อ้าว
ลีลาเหลือเกินเนาะ
อ้าวท่านผู้โชคดี
ได้แก่
ไม่เอาพี่ลาวันไม่เอาเดี๋ยวจะรอโทร
ลุงพลป้าแตน
อ้าว
โกหกลุงเล่นลุงหลอก ลุงหลอกจริงด้วย
สองคน
เล่น
บ่าวนุหลานลุงพล
อ้าว
สละสิทธิ์
โอ้โห
ฮะสละสิทธิ์มามอบโชคมาสละสิทธิ์
บ่าวนุสละสิทธิ์นะฮะนี่นะฮะน้ำใจเพื่อนยูทูบเบอร์เรานะฮะสละสิทธิ์อีกแล้วเพราะเคยได้แล้วนะฮะโอ้น่ารักจริง ๆ วันนี้นะฮะเห็นไหมครับ เราอยู่ด้วยกันด้วยความรักนะฮะและก็การแบ่งปันนะทุกคนนะครับ
สั่งไปแล้วใช่ไหมคะหมายถึงว่าที่สั่งกาแฟใช่ไหมคะ
ใครอยากได้
นะฮะเนื่องจากว่าต่างคนต่างมีเป้มีกระเป๋าแล้วนะฮะ
ผมนะครับแต่
ไม่หนูกลัวว่าจะให้หนูสั่งหรือว่าป้าจะสั่งเอง
ต่อนะ
ให้หนูสั่งหนูก็จะได้สั่งให้แต่ถ้าป้าสั่งเองก็
มีที่เสียบอยู่ไหมที่เสียบอยู่ข้าง
ก็จบแล้ว
เปิดเลย
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
เปิดเลยแล้วมันจะเป็นพี่ชัยอีกครับผม
ควรพัน
อ่ะสละครับสละสละยังไงก็ต้องขอสละลุงตลอดเลย
ลุงจิมอีกแล้วอ่ะสละเลยลุง
สละสละ
อ้าว
อื่นต่อเลยครับ
อ่ะไปมอบต่อ
ลุงคนอื่นเขาสละกัน
ครับ
ตลอดเลยเราจะไม่
ใส่ใบไม่ครบหรือเปล่า
ครับก็คงประมาณสัก4 โมงแลง
ครับ ยังไงก็ต้องมีคนโชคดีวันนี้ลุงจิมสละนะครับ ต้องขอบคุณลุงจิมนะครับที่สละนะครับสิทธิ์นี้นะครับ
เออเออเออ
ไม่สละไม่ได้นะครับ
โอ้ยต้องสละแล้ว
สละอีกแล้วนะฮะมอบสิทธิ์ต่อให้เพื่อนๆนะฮะ
เปิดมา
ชื่อนะครับ
เปิดนี่
โอ้โหแม่บ้านผมอ่ะแม่บ้านแม่บ้านแม่
นี่สีกกอก
ไหนอ่ะอ้าวหายไปไหนอ่ะ
นี่
ยาฮันนี่
แทนผมอ่ะโอ้ยสุดยอดเลย
อ้าวอยู่นี่อยู่นี่นะฮะ
ต้องมีผู้โชคดีนะครับครับคุณค่าที่คุณควร
ยินดีกับป้าฮันนี่ด้วยนะคะ นี่นะคะ
โอ้ในที่สุดก็วนเวียนนะฮะมาเจอจนได้นะฮะยายฮันนี่นะผู้ช่วย
สรุปไปกระเป๋าใบนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ
เลี้ยงนิกกี้ของลุงจิมนั่นเองนะครับโอ้โหเรียกว่า
ที่ติดช่างพงช่างพงก็รอแล้วรออีกนะ
ขอเวลาอีก2 นาทีสำหรับการเขียนชื่อ
บุญหนุนนำนะฮะ บุญหนุนนำกันเองเลยนะครับผม
พี่ๆ YouTube จากการสั่งออเดอร์ของ FC นะครับอีก2นาทีจะจับสร้อยคอทองคำครึ่งสลึ
โอ้
ง รอแป๊บเดียวรอคัดชื่อของพี่ๆยูทูบเบอร์ลงในโถให้หมดก่อนนะครับ รายชื่อลงก่อน เพราะว่ารอบนี้จะเป็นสร้อยคอทองคำให้กับพี่ๆยูทูบเบอร์เลย
เบอร์ L อ่ะสวยเบอร์ L
L กำลังดี L ใส่ได้ L
คุณกัญญารัตน์นะครับ
ครับผมคุณพี่กัญญารัตน์
พี่เสือก็ลุ้นรางวัลจนเมื่อยนะทุกคนนะฮะ
หนึ่งตัวนะครับ
เสื้อ
ตอนนี้พี่เสือก็เปลี่ยน location แล้วนะลุงบอกว่ายืนตรงนั้นนะ
นะครับเสื้อหนึ่งตัว มาเสื้อตัวสุดท้าย
ไม่ดีไม่ดวงไม่มีดวงนะ
ของ FC นะฮะ
สุดท้ายท้ายสุดไซส์
เนี่ยพี่เสือย้ายมานั่งอยู่บนกองทรายนะฮะตอนนี้นะฮะก็ยังไม่มีดวงอยู่ดีนะฮะไม่รู้จะทำยังไงนะครับ
S นะครับไซส์ S ขอเป็น น้อยนะครับได้รับนะครับ คุณราจีนะครับ
คุณพี่ ครับผมโอเค
คุณราจีนะครับ
เสื้อหมดนะ
โอ้ย
นี่ครับ
อ่ะโอเคดู
มาแล้วก็คนซื้อทองมาแล้วนะครับ
มาแล้วคนซื้อทองเพิ่งจอดรถเมื่อกี้เลยนะครับ
ใครอยากได้ทองยกมือ YouTube
ต่อไปจับทองแล้ว
เราให้ทุกคนไหมครับลุงหรือว่าจะเฉพาะอยู่ที่นี่
ไม่ตอนนี้คัดแล้วไทยบ้านนอกแม่คำใสไม่อยากได้
ครับ ฮะ
เมื่อกี้ที่ไม่ยก
ลุ้นทองลุ้นทองนะทุกคน
ไม่อยากได้โจ้ก็ไม่อยากได้นะคัดออก
รางวัลใหญ่นะฮะ พี่เสือมาแล้วแหละงานนี้
FC หนึ่งเส้นพี่ๆยูทูบเบอร์หนึ่งเส้น
นะเป็นของ FC 1ยูทูบเบอร์1นะทุก
นะฮะ
ได้รับแล้วก็ติดต่อไปร้านทองเด้อจะคืน
คน โอ้ลุ้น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 
นี่นะฮะ
ดูที่ใครจะได้อ่ะ
พี่เสือใช่ไหมต้องได้พี่
เชียร์ใครได้เนาะมี
มา
เสือเนาะ
สองลายนะครับมีสองลายใช่ไหม
มาริโอบอกว่าให้พี่เสือ
มีสองลาย
ลายที่สามที่ลายมือผมครับลุง
ลายที่สามลายมือ
นะ มีสองลายนะครับ ให้ YouTube ก่อนเพราะว่าขออนุญาตให้ยูทูบเบอร์เลือกลายก่อนเพราะว่าอยู่ที่นี่นะฮะโคเลครับโคเลโคเล
ผู้โชคดี
เดี๋ยวมีเส้นเดียวครับลุง
เขาจะได้แย่งกันไง
ลุงถือออกมาเป็นกำนะฮะ
จะขออนุญาตโคเลให้แล้วก็สูงสูง นะครับสูงสูง
กระท่อมหลังนี้เดี๋ยวนี้ไม่
ยังครับยัง เดี๋ยวแกวิ่งมานะ
ยังไม่รู้ตัวอีกกระท่อมหลังนี้เดี๋ยวนี้ไม่มี เจ้าแล้ว
แอบลุ้นบอสนุก็แอบลุ้นอยู่ข้างหลัง
มาลุ้นนะฮะใครได้ทองนะครับเส้นนี้เป็นของ
เฮ้ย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 
ยูทูบเบอร์นะฮะ
แอน Channel
ยัง
ยังครับยัง
ลง น่าจะลงท้ายด้วยคำว่า
ใช้ Channel ยังครับ
ยัง
ยังครับยัง
หรือว่าจะเป็นสมอน Channel หรือจะเป็น
คู่ขวัญ ไม่ใช่ไม่ใช่อีก
คู่ขวัญเดี๋ยวนะ
เริ่มเก่งแล้ว
ไม่มี Channel ไหมเจ้าอ่ะ ครับ
ชามาแล้วเอ้า
เฮ้ย จันหอม Channel ในโพธิ Channel
สละสิทธิ์เนาะคนนี้
ไม่หนูจะบอกว่าหนูจะเป็นพยานให้ลุงเอง
เหมือนล็อกเลยอ่ะเหมือนล็อก
ล็อกอีกแล้วเหรอ
ไม่เอาเจ้าตัวไม่ได้เอาเขากำลังมีความสุข
เออ
ทำแจ็ค Channel
จริงๆอ่ะ
โอ้ชัย Channel ได้โอ้โห
เราจะไปลุงเขาไม่ได้ฟังเรา
เรา
สละสิทธิ์สละสิทธิ์ชัย Channel ได้ทองคำมาแล้วนะครับผมนะ รางวัลใหญ่ที่สุดของวันนี้นั่นเองโอ้โห ดีใจด้วยนะดีใจด้วยนะครับผมนะครับ
เอาอย่างนี้
โอ้โห
ผมว่าคนนี้ไม่น่าจะเลือกลายถูกครับลุง
ครับ ต้องให้มวลชนชมมาเลือก
Channel นะครับ
ต้องให้คนมาเลือกไหม
สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อยครับ
อ๋อนี่เขารู้ใจกันเขาบอกว่าเขาเลือกแล้วไปถูกใจแน่นอน
เอาทองไปให้กันร้องเพลงเลยเด้อ
รางวัลทองคำนะครับเป็นสร้อยคอทองคำหนักครึ่งสลึงได้แก่
ชัย Channel นี่คุยกันแล้วถ้ามันซ้ำ